สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนค่ะ ตอนนี้นะคะ แฟนๆของเฉินเจ๋อหยวนแล้วก็ดิลบานะคะ คงจะดีใจนะคะ กรีดกรีดกันมากๆเลย เพราะว่าทั้งคู่นี้ก็ได้รับการยืนยันแล้วนะคะ ว่าจะมาพบกันในละครแนวโรแมนติกแฟนตาซีนะคะ แล้วก็มีเรื่องราวของพลังเหนือธรรมชาติค่ะ ชื่อละครก็คือ Love on the Turquoise Land นะคะ เรื่องนี้ก็น่าดูมากๆเลย เพราะว่านิยายต้นฉบับก็สนุกค่ะ นิยายนะคะที่เป็นแบบแปลภาษาอังกฤษไม่รู้แปลเสร็จหรือยังนะคะ Owl from the Blue Soil นั่นเองนะคะ Owl Owl ที่แปลว่านกฮูกอะค่ะเพื่อนๆ เรื่องนั้นแหละค่ะ ก็ลองค้นหาดูใน Google นะคะ ท่านใดที่สนใจจะไปอ่านนะคะสำหรับเรื่องนี้เจ้าภาพก็คือ Tencent Video นะคะ พวกเราก็จะได้ดูกันผ่านทาง วี ที วี Thailand นั่นเองค่ะก็เป็นอะไรดีๆที่เป็นข่าวดีนะคะ หัวใจก็ฟูขึ้นมา เมื่อรู้ว่าพระเอกกับนางเอกเป็นใครนะคะสำหรับคุณดิลบานะคะ ในปีที่ผ่านมานั้นนะคะ ก็มีการโฟกัสไปในเรื่องของของการเป็นแบบ Presenter Ambassador นะคะ ให้กับสินค้าหลายๆแบรนด์โดยเฉพาะ Dior นะคะ ซึ่งณจุดนี้ก็ทำให้ห่างหายไปนะคะ ในเรื่องราวของซีรีส์ เพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ถ่ายทำซีรีส์ไว้น่ามากนักนะคะ ในปีที่แล้วนะคะ ไม่มีเวลาค่ะ ต้องต้องไปนะคะ ทำงาน present อะไรแบบนี้ แล้วก็ไปถ่ายนะคะ magazine เยอะแยะไปหมดเลย แต่พวกเราก็ได้เห็นนะคะ คุณดิลบาของพวกเราสวยงามมากๆ แล้วก็ดู high-end สุดๆ เช่นเดียวกันนะคะ ซีรีส์ในปีที่แล้วพวกเราได้ดูอันเลอร์กันใช่ไหมคะ อันเลอร์จวนนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องราวของอัยการสาวนะคะ พวกเราก็ได้ดู เพราะฉะนั้นมีจีนปัจจุบันเรื่องหนึ่ง แล้วก็จีน costume โบราณเรื่องหนึ่งนะคะ ทีนี้ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ก็ต้องรอค่ะ เพราะว่าคุณดิลบาไม่ได้ถ่ายซีรีส์สต็อกเอาไว้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมาถ่ายทำในปีนี้นะคะ สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งก็มีโปรเจกต์ซึ่งก็เป็นโปรเจกต์ S Plus ทั้งนั้นเลยเนาะ เท่าที่ดูรายชื่อแล้วนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นโอกาสอันดีนะคะ ของคุณดิลบาที่จะได้ร่วมอยู่ในโปรเจกต์ดีๆเหล่านี้นะคะ พวกเราก็ต้องให้กำลังใจเนาะ ก็ต้องคิดว่าไอ้ S Plus มันก็ต้องดี เพราะว่ามันเป็นเรื่องของ budget ด้วยใช่ไหมคะ มีเงินลงทุนเข้ามาเยอะ ละครก็น่าจะน่าจะมีอะไรดีๆ อย่างน้อยก็เทคนิคพิเศษ เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นแนวแบบเอ่อ supernatural ด้วยก็คือเหนือธรรมชาตินะคะ ไม่รู้เราจะได้เจอ X-Men อะไรหรือเปล่านะคะ เพราะว่าในละครนี้ก็จะมีองค์ประกอบมากมายที่เป็นแบบแนวแฟนตาซีนะคะ เพราะฉะนั้นเอฟเฟกต์ต้องมาเต็มๆ แล้วก็สร้างความตื่นเต้นระทึกใจให้กับพวกเรานะคะ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะ ในนิยายต้นฉบับนะคะ จะบอกเล่า เรื่องราวของพระเอกแล้วก็นางเอกค่ะ ซึ่งก็จะมีตัวตนตรงข้ามกันสุดๆนะคะ ซึ่งในที่สุดแล้วนะคะ ก็จะเข้าใจความรู้สึกของกันและกันค่ะ หลังจากที่ได้เข้ามาพัวพันกันทางอารมณ์ต่างๆ ก็คือเมื่อได้เข้ามาอยู่ใกล้ชิดกัน ถึงจะปรับจูนนะคะ แต่ว่าในช่วงเริ่มต้นของเรื่องเนี่ยเข้ากันไม่ได้เลยค่ะ นี่ละครทั้งหมดนะคะ ก็กะว่าน่าจะ สี่สิบ ตอนเต็มนะคะสำหรับเรื่องนี้แล้วก็ตัวละครที่เกี่ยวข้องทั้งปมชีวิตของพระเอกนางเอก แล้วก็คนที่อยู่รอบๆตัวของพระเอกนางเอกทุกคนนะคะ มีเรื่องราวที่ค่อนข้างลึกลับทั้งนั้นเลยค่ะ แต่เรื่องนี้มีจุดเด่นนะคะ เพื่อนๆก็คือในดินแดนนะคะ ที่มีการพูดถึงในนวนิยายต้นฉบับเนี่ยเขาจะบรรยายไว้ไว้สวยงามมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วอยากจะรู้มากๆว่าเขานั้นจะไปถ่ายทำกันที่ไหนนะคะ หรือว่า หรือว่าจะถ่ายทำกันในสตูใหญ่ๆ แล้วก็ค่อยใส่ ซี จี เข้าไปทีหลังนะคะ ให้เห็นเป็นสถานที่เดี๋ยวเราก็ต้องรอดูกันนะคะ เรื่องนี้เป็นความท้าทายความสามารถของนักแสดงด้วยนะคะ คุณนิลบาเนี่ยรับบทแนวแฟนตาซีนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งพวกเรานั้นก็อยากจะเห็นเช่นเดียวกัน ซึ่งถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องเครื่องแต่งกายจีนโบราณนะคะ พวกเราก็ดูมาเยอะแล้วเนาะ แล้วก็เป็นในแนวของผู้หญิงทำงาน พวกเราก็ได้ดูคุณดิลบามาเยอะแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเหมือนกับเรื่องนี้คุณดิลบาก็ได้หลุดพ้นจากไอ้ comfort zone นะคะ ซึ่ง ซึ่งเป็นบทที่เคยแสดงมาแล้วได้ออกมานะคะ อีก อีกฉีกมาค่ะ ฉีกมาอีกบทบาทหนึ่งนะคะ เป็นแนวแฟนตาซีนั่นเอง ซึ่งก็แหวกแนวนะคะ เรื่องนี้หายากมากๆเลยนะคะ ที่จะได้ดูนะคะ เดี๋ยวต้องดูว่าผู้ที่เขียนบทละครแล้วก็การสร้างสรรค์นะคะ ของ director หรือว่าผู้กำกับเนี่ย จะสร้างความประหลาดใจให้กับผู้ชมได้มากเท่าไหร่นะคะเรื่องนี้นะคะ คุณดิลบานั้นมีชื่อตั้งแต่ตอนที่เขาแบบตั้งโปรเจกต์ของซีรีส์เรื่องนี้ขึ้นมาแล้วนะคะ นี้หลังจากนั้นก็มีการหาค่ะว่าพระเอกนั้นจะเป็นท่านใดดีนะคะ ทีนี้ข่าวล่าสุดนะคะ คือจริงๆก็มีข่าวมาเรื่อยๆว่าน่าจะเป็นคนนั้นคนนี้นะคะ แต่ว่าข่าวล่าสุดที่น่าเชื่อถือได้มากที่สุดนั้นก็คือคุณเฉินเจ๋อหยวนนั่นเองนะคะ ซึ่งคุณเฉินเจ๋อหยวนนั้นรูปร่างนะคะ มีความหล่อเหลาแล้วก็มีความโดดเด่นมากๆ ทักษะของเขาโดยส่วนตัวแล้วนี่ก็กำลังแหม คือจริงๆแล้วเนี่ยคุณเฉินเจ๋อหยวนนะคะ น่าจะเขาเรียกว่า น่าจะลุ่งมาตั้งตั้งนานแล้วนะคะ เพียงแต่ว่าเรื่องที่เขาถ่ายทำเอาไว้มันไม่ได้ on air นะคะ นั่นก็คือเรื่องที่เคยถ่ายทำเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นแนวแบบมิตรภาพอะค่ะ แบบชายชายนะคะ ซึ่งแสดงคู่กับคุณฐานเจี้ยนซื่อนะคะ เรื่องนั้นนิยายต้นฉบับก็สนุกมาก แต่ว่ามัน on air ไม่ได้นะคะ เพราะว่าต้นฉบับมันเป็นแบบชายรักชาย แล้วมันมันทำให้เกิดความวุ่นวายในสังคมจีนนะคะ เพราะว่าคนจีนคนเขาเยอะไง ทีนี้พอมันอยู่ในโลกจินตนาการแล้วใช่ไหมคะ อุ้ยผู้ชายกับผู้ชายมันก็เลยเกิดการจับกลุ่มก้อนขึ้นมาว่าโอ๊ยฉันเชื่อจริงๆว่าเหล่านักแสดงเนี่ยพระเอกนะคะ พระเอกกับนายเอก เขาเป็นคู่กันจริงๆนะคะแล้วก็ทำให้แบบมีผู้ชายคู่ชายมากยิ่งขึ้นในสังคมจีนอะไรแบบนี้นะคะก็เลยอาหยุดไปก่อนนะคะซึ่งเขาได้ได้ตัวอย่างมามากมายนะคะบทเรียนมาจากเรื่องไอ้ปรมาจารย์ลัทธิมารนะคะแล้วก็มาต่อด้วยบทเรียนนะคะจากเรื่องเอ่อที่คุณจางเจ๋อฮั่นนะคะกับคุณกงจินแสดงนะคะก็เริ่มมันเริ่มจะมีกลุ่มคนที่แบบแข็งขึ้นมาแล้วนะคะมีความแข็งแรงขึ้นมาในกลุ่มของชายชายนะคะอ่ะไม่เป็นไรเรื่องนั้นไม่ได้ on air นะคะเรื่องนั้นบทเด่นมากๆมาอีกเรื่องหนึ่งนะคะรับบทเป็นพระรองก็ไม่ได้ on air เช่นเดียวกันโปรเจกต์ใหญ่มากๆค่ะนั่นก็คือบันทึกปิ่นนะคะซึ่งคุณเฉินเจ๋อหยวนนะคะก็รับบทเด่นมากๆเลยในเรื่องนะคะเป็นคนที่นางเอกของพวกเรารักแต่ว่าดันเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นมากๆว่านางเอกเป็นฆาตกรสังหารครอบครัวของนางเอกนะคะณจุดนี้ก็เลยทำให้ทำให้บทนี้ของคุณเฉินเจ๋อหยวนต้องกลายไปเป็นพระรองไปนะคะทั้งๆที่ก็มีความได้เปรียบในเรื่องของความรู้สึกเยอะมากๆเลยนะคะบันทึกปิ่นนะคะซึ่งก็น่าเสียดายมากๆที่ยังไม่ได้ on air สักทีนะคะทีนี้เดี๋ยวพอมา on air เนี่ยตายละคุณเฉินเจ๋อหยวนของพวกเราเป็นพระเอกโด่งดังไปเรียบร้อยแล้วนะคะแต่บันทึกปิ่นเขายังอยู่ในบทของพระรองอยู่เลยค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะด้วยการพัฒนามาอย่างเรื่อยๆนะคะในเรื่องที่คุณเฉินเจ๋อหยวนได้รับโอกาสในการถ่ายทำแล้วก็ on air ไปแล้วเนี่ยมันก็คุ้มค่ามากๆเลยนะคะตอนนี้เขาก็กำลังจะมาแล้วล่ะค่ะในปีที่แล้วนะคะแอบรักให้เธอรู้เป็นอะไรที่พีคสุดๆค่ะของคุณเฉินเจ๋อหยวนนะคะด้วยบทละครที่มันน่ารักนะคะแล้วก็ความเป็นพี่ต้วนนะคะที่มีความอบอุ่นแล้วก็ความสู้ชีวิตนะคะสู้ชีวิตก็คือว่าถึงแม้ว่าครอบครัวจะมีปัญหานะคะเขานั้นก็ไม่ไม่หลีกหนีปัญหาค่ะเผชิญหน้ากับปัญหานะคะคุณพ่อเขาไปชนนะคะไปชนคนแล้วก็คนนั้นเสียชีวิตไปเนี่ยคือทางด้านของลูกชายก็คือเฉินเจ๋อหยวนในบทของพี่ต้วนนะคะต้วนเจียฉีนั้นก็ช่วยนะคะในการที่จะเอ่อชำระเนาะชำระค่าที่ที่เรียกได้ว่าค่าคดีนะคะที่ต้องดูแลครอบครัวของผู้ประสบภัยนะคะก็จัดการได้อย่างดีทีเดียวค่ะแล้วก็เรื่องของความรักก็ดูแลน้องนะคะจือๆของพวกเราเป็นอย่างดีนะคะก็ทำให้เพิ่มความนิยมมากขึ้นไปอีกนะคะแล้วก็คงไม่มีใครเถียงว่านะคะส่วนหนึ่งซึ่งเป็นส่วนใหญ่เลยเนี่ยก็คือมีน้องเจ้าลู่ซือนะคะก็ช่วยนะคะก็ณจุดนี้เราไม่ว่ากันเนาะเราก็มองตามรูปแบบของของสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะน้องเจ้าลู่ซือก็ช่วยให้ popularity ความนิยมของคุณเฉินเจ๋อหยวนนั้นเพิ่มขึ้นมาอย่างรวดเร็วทีเดียวค่ะทีนี้นะคะพอได้มาประกบคู่กับนะคะคุณดินลบาของพวกเราด้วยนะคะด้วยทักษะของพวกเขาสองคนแล้วก็ความที่ขึ้นสู่จุดสูงสุดแล้วนะคะของคุณดินลบาในวงการบันเทิงจีนเนี่ยก็จะช่วยคุณเฉินเจ๋อหยวนได้มากๆเลยนะคะเรื่องนี้นะคะใช้ผู้กำกับถึงสองคนค่ะก็อย่างที่บอกว่างานยากอยู่นะคะเป็นแนว แฟนตาซีที่ต้องใช้เอฟเฟกต์เยอะนะคะ ก็จะมีคุณเถียนลี่แล้วก็คุณเหอหวนนะคะ จะเป็นสองผู้กำกับที่ดูแลค่ะ เรื่องนี้จะเป็นแนวแบบแฟนตาซีเอฟเฟกต์เยอะๆระทึกขวัญด้วยนะคะ ก็เอาเป็นว่าทั้งคู่นี้มีประสบการณ์มากมายในแนวแฟนตาซีแล้วก็แนวสืบสวนมานะคะ นั่นก็คือ background ของผู้กำกับทั้งสองท่านนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วพวกเขาก็มาทำงานร่วมกันนะคะ เพื่อที่จะสร้างเรื่องนี้ให้ออกมาอย่าง perfect นะคะ ยิ่งใหญ่ที่สุดนะคะ ให้สมกับความเป็น S plus นะคะ พวกเราล่ะคะมีหน้าที่อะไรนะคะ <laughs> คนที่รอดูอย่างพวกเราก็มีหน้าที่อดทนนะคะ อดทนค่ะ แล้วเดี๋ยวถ้ามีนะคะ ถ้ามีข่าวข่าวอะไรที่เป็นความคืบหน้านะคะ เขาเปิดกล้องเมื่อไหร่ไหว้ฟ้าดินเปิดกล้องเมื่อไหร่นะคะ เดี๋ยวจะมารายงานแล้วก็ นำเรื่องราวนะคะของนิยายมาเล่าเรื่อยๆแล้วกันนะคะ ณ จุดนี้เรารอพวกเขาเปิดกล้องก่อนนะคะ ก็น่าจะอยู่นะคะในช่วงของ quarter แรกของปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยแหละนะคะเอาละค่ะ มีท่านใดที่รอชมผลงานของทั้งคู่บ้างเอ่ยนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาคุยกับแอดวานนะคะ แล้วก็รู้จักคุณเฉินเจ๋อหยวนจากเรื่องอะไรนะคะ ก็สามารถจะมา พูดคุยกับหวานได้ของคุณดิลบานี่พวกเรารู้จักมานานแล้วเนาะตั้งแต่คุณดิลบาอยู่ แสดงเป็นนางรองอยู่นะคะ ได้เห็นมาหลายๆเรื่องเลยนะคะ ก็เหมือนกับว่าโตมาพร้อมๆกับพวกเรานะคะ <laughs> ก็ว่ากันไปค่ะ สวยมากๆเลยเนาะ แล้วก็ตัวก็เล็กนิดเดียวนะคะ ผอมลงเยอะเลยนะคะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ